สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่เกม Stranded Deep นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเอา <laughs> ลูกธนูคืนนะครับ จากฉลามที่เรายิงไปสองตัวนะเมื่อ part ที่แล้วตรงนี้ครับ ซึ่งเราจะมาเอาคืนนะครับแต่ว่าแป๊บหนึ่งตรงนี้มี ซากเรืออยู่ครับ ปุ๊บ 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 มืดชิบเพงเลย ไม่มีหอกอะไรด้วย โอ้หลอกตูมาตาย อึกอึก คุณหลอกเดา หายใจสิวะโอ้โห กว่ามันจะขึ้นไปซูดได้นี่ลำบากลำบากเน่มันอยากดำเองหรือไงวะเนี่ย โอ้ยลืมกินวิตามินมาด้วย ร่างกายขาดวิตามิน แป๊บนึงครับผมจะไปรอเธอก่อนครับรอเธอที่ท่าน้ำก่อน ท่าน้ำที่โขดหิน รอเธอ <laughs> รอยิงหัวเธออยู่ เอ๊ะเธอโผล่มาแล้ว เธอโผล่มาแล้วจะติดคลิเหมือนอ้าว แล้วลูกธนูฉันล่ะ ลูกธนูฉันหายไปไหน ไอ้หลาม อืม งอมสรุปนะครับลูกธนูก็ไม่ได้คืนครับ เมื่อจาก part ที่แล้วเนี่ย ก็คือมันรีใหม่หมดเลยอ่ะ อย่างไอ้ฉลามตัวเมื่อกี้นี่มันก็รีใหม่นะครับ อะไรวะ โอ้ไม่ลงไม่ล่ามาแล้วไปดีกว่า โอเคว่ายมาถึงนะครับเกาะไหนเนี่ย เอ๊ะคุณคุณ คุ้นมากครับ เอ้ยมันไม่คุ้นแล้วมีตู้คอนเทนเนอร์ด้วย นี่มันเกาะใหม่อุ้ยอุ้ย เหมือนมีใครพยายามโจมตีเรือเรา ถือขวานรอเลยเนี่ย ถือขวานรอฉอกหัว อ๋อไม่ใช่ครับสงสัย <coughs> ระแวงไปเอง แต่ว่าที่นี่มันคุ้นๆนะเนี่ย เหมือนจะเคยมา หรือเปล่าเมื่อ อ่าสอง part ที่แล้ว อย่างเรือลำนู้นเนี่ยก็คุ้นมากครับ แป๊บหนึ่งขอขึ้นฝั่งดีกว่า อ้าวไอแล้วครับ I love you โอ้มีถังสองถังด้วยเอ้ยมีตู้สองตู้ ตู้คอนเทนเนอร์ เสียดายครับที่เราเอากลับไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเอากลับไปไม่ได้แต่ว่าใช้สร้างเป็นบ้านได้นะครับ แต่เอากลับไปไม่ได้ <laughs> มันใหญ่เกิน อ๋อนี่มันเกาะใหม่ เกาะใหม่ที่เราเพิ่งจะเห็นนะครับเกาะนี้ยังไม่เคยมาเลย นะครับถ้าเกิด ในเกี่ยวกับแมปใหม่เนี่ยนะครับยังไม่เคยมาเลย เก็บเศษเหล็กไปก่อนนะครับตอนนี้ เก็บไปตุนไว้ทำเรือทำบ้านอะไรก็ว่าไป แล้วก็ว่าไปที่เรือต่อ มาค้นกันนะครับ เรามาพิสูจน์ไปด้วยกันเรือลำนี้มีอะไร มากกว่าที่ตาเห็นหรือเปล่า แต่แต่ได้โอ้ อยากจะกรีดร้อง นี่แหละที่เฝ้าหามานาน โอ้โห กลับไปดูไปทำเรือเลย โอ้โห นี่แหละ นี่แหละ อะไรมันจะเป็นของแรอย่างนี้ เจอชิ้นเดียวนี้น้ำตาจะไหลครับ เออเจอแล้ว แล้วแล้วเราก็เจอแล้วโอ้ปืน flare เก็บไว้เก็บไว้ จริงๆแล้วมันแทบจะไม่มีประโยชน์เอ๊ะไอปลานี่อย่านะอย่า ไอปลานี่มาทีไรนี่มันทำเสียเรื่องทุกทีครับปลาแม่น ชอบขัดความสุขครับ คือกำลังยิ้มยิ้มอยู่แล้วมันมาจิ้มจุกหนึ่ง ยิ้มไม่ออกครับ คือแบบต้องกลับบ้านไปเอายามาฮิวตัวเองตลอดเลย นะครับแล้วมันเสียเวลา คนเขาจะเที่ยว นี่ก็ไม่มีอะไรเลยกล่องหลังเนี่ย เปิดมาสองที่ แล้วนกจะร้องหาป้ายไงเนี่ย อันนี้ผ่านแล้ว พอดีนกบ้านผมมันร้องแรงไปหน่อยครับ อืม โอเคกลับบ้านก่อน ไปสร้างเรือก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็วว่องไว อืมคุณผู้ชมครับ เจอ <laughs> ประภาคาร อือประภาคารลอยทะเล ไปเช็คก่อนเลยครับเดี๋ยวๆช่องเก็บของยังเหลืออีกสี่ช่องไม่เป็นไรได้อยู่ แถมเนื้อแล้วก็ถ้าเกิดมันไม่พอก็กินกินไส้หมดนะครับ สองช่องเนี่ย นี่แหละที่กำลังตามหาอยู่เหมือนกัน นะครับไอ้ประภาคารทะเลเนี่ยไอ้หอคอยเนี่ยนะครับ เรียกมันว่าหอคอยเนอะง่ายกว่าเยอะเลย คือจะเรียกมันว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับที่หอคอยเนี่ยจะมีเรือจมอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีฉลามเฝ้าอยู่สี่ตัวนะครับสี่ตัว ใช่ครับฟังไม่ผิดนะครับสี่ตัว นะครับ ถ้าเกิดในอัปเดตเก่าอะนะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะยังอยู่แหละมั้งฉลามเนี่ย นู่นบ้านเราอยู่นู่นครับใกล้ๆนี่เอง ทำไมตัวมองไม่เห็นวะเนี่ย นะ ซึ่งต้องเช็คระลอกคลื่นนะครับระลอกคลื่นน้ำที่มันแรงๆหน่อย ตรงนั้นแหละก็จะมีเรือจมอยู่ แล้วก็เห็นเขาบอกกันว่านะครับไอเรือลำนั้นน่ะ มีแนวโน้มว่าอาจจะมีตีนกบนะครับตีนกบที่ว่ายไวขึ้นน่ะ กับหน้ากากดำน้ำหรือไม่ก็ ถังออกซิเจนน่ะนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้พวกตีนกบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะอยู่ในทะเลน้ำลึกครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมันจะลึกมากๆเลยนะครับ ดำไปเนี่ย ลึกมากๆลึกโคตรๆนั่นไง พูดไม่ทันขาดคำมาแล้วหนึ่งตัว ยังไม่เจอคลื่นน้ำเล็กๆเลยเนี่ย อืมไม่ต้องไหวรอแดก ตูไม่ให้อิงแดกหรอก โอเคไปหาของดีกว่าไหนๆก็ไหนๆ ตึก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  แต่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  อืม ชั้นนี้แหละเอ้ยเฮ้ย เอ้เครื่องยนต์ Engine Engine โอ้ย อันนี้อีกแล้วครับ มันคือที่ mark ชื่อนะครับ ที่ mark ชื่อ ซึ่งผมไม่รู้ว่า <laughs> มันทำอะไรได้มากกว่านั้นหรือเปล่านะนอกจาก mark ชื่อ ซึ่งแบบมีมาทำไมเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าคนสร้างนะครับเขาควรจะทำอะไรที่มันเออ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันทำแบบใหม่แล้วเว้ย เมื่อกี้ถ้าโดดพลาดนี่โดนแดก สองตัวด้วยชะตาขาดแม่น โอ้โหมันทำแบบใหม่แล้วด้วยครับก็คือเป็นที่สีเหลืองๆเนี่ยก็คือมันสามารถจับได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากระโดดพลาดนี่ก็ <laughs> ไม่อยากจะคิด โอ้โดนฉีกแน่ๆเลย โดนฉวยล่างไปฉีกเล่นนะครับ โอ้ เมื่อกี้มันนาทีระทึกเลยเนี่ย อือหือ แล้วที่นี่มีอะไรบ้างไหมเนี่ย นอกจากเปิดไปแล้วไม่มีอะไร อืม อ่ามีอยู่ ใบพัด ครับ อะไรที่นอกจากใบพัดหรือเครื่องยนต์เรือเนี่ยมีไหม ถังน้ำอะออกซิเจนอะถังออกซิเจน เออถังน้ำเจอถัง ถังออกซิเจนนะ ไม่มีเลยเว้ย ชั้นบน มีกระจก เอาละครับเรือหลังสุดท้ายครับหลังนู้นนะครับต้องกระโดดข้ามอีก ต้องมาผวาไปด้วยกันอีกนะครับ โอ้ยตรงนี้ก็ผวาเนี่ย อึ๊บ เสียวครับเมื่อกี้ผมมั่นใจว่าน่าจะกระโดดได้ครับแต่ว่า ไอตอนมั่นใจเนี่ยเพราะว่ามันกระโดดถึงอยู่แล้วไงแต่อันนี้เขาปรับใหม่ครับผมก็คือให้มันกระโดดเกือบเกือบถึงอ่ะ นะครับเอาละ เอาละโว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อน <laughs> มีเล่นตัวเอาละโว้ย โอ้ ถ้าเกิดตั้งใจก็ได้นะ ตั้งใจก็ได้ครับตั้งใจเกินเฮ้ย อะไรเมื่อกี้ขึ้นสีเหลืองๆตรงนี้ ประตูลับ yes sauce หืมเดี๋ยว อ๋อฝั่งนี้ เอ๊ะมันมีสี่หลังเหรอ หลังนี้ที่เราขึ้นมาหรือเปล่า หลังนี้ที่เราขึ้นมาแสดงว่าหลังโน้นก็ยังไม่ได้ค้น งั้นเอาหลังที่ยากก่อนครับเอาแบบที่มันระทึกก่อน เอามันเสร็จเสร็จไป เออ โอ้โห โอ้ยหัวใจจะวาย โอ้โหมีตั้งโดโดงี้ด้วย บ้องอวกาศ นั่นแหละ จะมีอะไรที่นอกจากพวกเครื่องยนต์เรือไหมเนี่ย คือแพทเก่าเวอร์ชั่นเก่านี่มันยังเจออะไรที่น่าลุ้นกว่านี้เยอะเลย เช่นอย่างพวกอาหารใหม่หรือว่าอะไรเทือกนี้นะครับ อาหารถังอาหารกระป๋องอะไรเงี้ยครับ แต่นี้ไม่เลย เจอแต่เศษเรือ เศษซากเรือครับต้องพูดว่าเศษซากเลยนะ ปิดกลับครับอันนี้บอกเลย เจอบ่อยไปแล้ว ที่บ้านมีเป็นโหล ไฟฉายก็เช่นกันครับปิดไปเลย ไม่เปิดไปดีกว่าแล้วก็หยิบออกครับให้ของมันสปาวใหม่ นะครับให้ของมันสปาวใหม่ไป มาเช็คชั้นบนสุดสิ ถ้าจะไม่ผิดชั้นบนสุดหลังไหนสักหลังเนี่ยครับมันจะมีกล่องอยู่นะวางอยู่ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับ โอเคหลังสุดท้ายแล้ว หมดเวรหมดกรรมกันสักทีกับนาทีระทึกกระโดดหลังนี้นะครับ ทางลงอยู่ไหนเนี่ย เน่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 ตูไปตรงไหนมันว่ายไปตรงนั้นครับ คิดจะแดกเหรอ บอกแล้วตัว ตัวกลัวอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย มันบินโฉบ บินโฉบ ล่อครับล่อ ทำให้ผวาแล้วสิทำให้วาวีตกใจแล้วก็หล่นลงไป บอกเลยจิตใจผมนิ่งสงบเหมือนน้ำเลยทีเดียว ไม่ภาวะพะวงอะไรง่ายๆหรอก <laughs> เออถังน้ำมัน โอ้ โอ้โห ผมเชื่อแล้วครับที่นี่มันเขาปรับใหม่ครับให้เจอแต่พวก อะไรอะพวก พวกเกี่ยวกับเรือนะครับ พวกอุปกรณ์เรือ ทั้งหลายแหล่ จะร้องหานกหรือไงเนี่ย อ๋อมันก็นกนะ กลอง ที่มาอยู่แล้วครับ ที่มาร์คมึง มึงจะให้กู mark อะไรนักหนาเนี่ยเออ เออ ไม่มีกล่องแล้วครับเขาปรับใหม่หมดเลยนะครับ อุ้ยนี่ก็เริ่มไอ ไอตลอด ต้องกลับไปกินยาเลยครับ ไม่ไหวเดี๋ยวตาย ไปแล้ว อืม ตอนแรกนึกว่าจะเจอของดี ปรับใหม่เป็นของแย่หมดเลยครับ เสียวใจจะขาด ตรงนี้ขอให้กระโดดลงเรือยางไปเลยนะ อย่าโดดลงน้ำนะ เออ กูไปแล้ว เจอกันพี่น้อง โอเคมาถึงแล้วครับ อืม ถึงบ้านแล้ว Home sweet home ไม่ตามมาเนอะ ดีแล้ว เสียว โอเคครับ ทิ้งของไว้อย่างนี้แหละ แล้วแล้วเราก็ได้ถังเรือมานะครับ โอ้ย เหนื่อยมากครับกว่าจะได้ถังนี้มา ชิ้นเดียวนี่เนี่ย นะ ที่ mark ที่ mark ชื่อครับ <laughs> mark ชื่อ มันให้มาซะเยอะเชียว machete ก็เช่นกันครับ เพียบเลย แล้วก็บ้อง บ้องเรือครับ แล้วก็นี่ สังกะสีไป ไอ้พวกอุปกรณ์สร้างเรือ อันนี้ทิ้งก่อนครับ ดูสิ เป็นน้ำดื่มหรือเปล่า อันนี้น้ำดื่ม อันนี้ล่ะ อันนี้ดื่มไม่ได้ ทิ้งไว้ โอเค กินก่อนสักชิ้น งำ เนื้อลมควันอยู่ได้นานไม่เป็นไร กินช้าๆ ลืมรสรสชาติไปก่อน โอเค มาดูเรือกันสิ เดี๋ยวเดี๋ยว ค้อน ค้อน ค้อนอยู่ไหน ค้อนอยู่นี่ เอาละ ดูสิ นี่ ไม่มีตัวแดงเลยครับ เอ้ย เออ ใช่ มันไม่มีตัวแดงนะครับ ดูนะครับ มีอย่างละหก สี่ ห้า สาม สาม ยกเว้นไอ้นี่นะครับ ที่มีอยู่ชิ้นเดียว <laughs> แรเทมมาก ต่อไปก็ต้องสร้างฐานเรือครับ นี่คือปัญหาอีกหนึ่งปัญหา ใช้อะไรดี ไอ้บอลนี้ ผมจำได้นะว่ามันต้องเอาไปเอามาจากที่ไหน แต่ว่า ขี้เกียจไปเอาแล้ว ไอ้บอลเนี่ยนะครับ เพราะงั้นเอา wood stick ดีกว่า เถอะนะ ถูๆไถๆไปก่อน ตอนนี้ อ่ะ วางนี้แหละ ไปทำไมไกลๆ ไปสร้างใกล้ๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยลากลง โอเค แล้วก็ฐานเรือเอารูๆไปเลย เอาอะไรดี wood plank เอาเหล็กดีกว่านะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระจุยกระจุย เพราะว่า wood plank เนี่ยผมจะเอาไว้สร้างพื้นบ้านนะครับ และขั้นตอนสุดท้าย นี่แหละแต่แต่แต่โอ้โห ทำไมมันซนอย่างนี้ ว้าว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  เรือมันงามจริงนี่ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเรือ อืมอ่ะของไปเก็บก่อน กระจุยหมดแล้วเมื่อกี้ อืม ไหนมีอันไหนปลิวไปไกลๆอีกไหม อันนี้ ไป เซฟแป๊บ แต่แต่แต่ แต่แต่แต่อ่า กระตุกนิดนึง ลากลงทะเลซะ ไปกันเถอะเราไปชมความงามของทะเลกัน ตอนกลางคืนเนี่ยนะ แล้วเราก็ได้มาครับเรือ น้ำตาจะไหล โอเคครับผมสำหรับเกม Stranded Deep นะครับ part นี้ก็ ก็ขอกินยาก่อนนะครับ จะตายเอา ยาอยู่ไหน วิตามิน เสริมเกลือแร่อึกเออ ไอมานานสองนาน โอเคผมสำหรับเกม Stranded Deep part นี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไปต่อ part หน้านะฮะ